เฮ้ย
ไป ไปเฮีย
เพื่อนจ๋า
ถีบหน้าให้
เพื่อนจ๋า
ไอ้เหี้ย อย่าไอ้สัตว์สติกูลดแล้วไม่นะ
เพื่อนจ๋า
เพื่อนที่อะไรอยู่เพื่อนกู
ความจริงต้นไม้
ไอ้เหี้ยแอนดูต้นไม้มึงดิ
ทำไมอ่ะ
เออ
นี่ไง
พลัมทำคือทำที่อะไรอ่ะ
กูสิงต้นไม้ไง โอ้ยสัตว์
นี่ไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่า
เอามันเผาเหรอ
ไอ้ไง โอ้ยสัตว์
นี่ไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่า
ไอ้ไง
นี่ไอ้สัตว์
โอ้ย สัตว์
เฮ้ยอย่า
เอามันเผาเหรอ
ไอ้เหี้ยจาน มึงเผาอ่ะมันเผาหมดนะไอ้สัตว์
ร้อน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  น้ำแข็งช่วยได้ปะ
มึ
โอ้ยเหี้ยบ้านพังแล้ว
ง
บ้านพังแล้ว
มึง
บ้าน บ้านพังแล้วหม้อกู
ไอ้สัตว์แล้วหม้อทำไอ้เหี้ยใช้ของอย่างเยอะ
ไม่นะ
โอ้ยเสากระดงเรือกูโอ้ยเหี้ย
โอ้ my god แอนถอนหายใจเลยเหี้ย เอ๊ะทำเหี้ยอะไรได้อะ
เอางี้นะมึงฟังกูนะ ฟังกูนะ กูจะไปเล่นเซฟใหม่ไอ้สัตว์
มึงกูอุตส่าห์ได้หินนี้มาเลยนะเว้ยมันลอยได้เลยนะมึงเห็นปะ
หินก็เหี้ยนะมึงดูดิพังหมดเลยเนี่ย นั่นไอ้สัตว์มึงก็คือวิทยาศาสตร์
เนี่ยมึงดูดิพออยู่ใกล้แล้วมันเด้งอ่ะแอนดูดิเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่มึงลองอยู่ใกล้ดิมันเด้งเห็นปะมันแล้วมึงลองออกดิ เออมึงอยู่ใกล้ดิเนี่ย อ้าวทำไมลามไปนู่นเลยอ่ะ
เรา เราไปเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
โอเค ไอ้เหี้ยใครเผาไว้สัตว์
กูขอตายไปกับของที่กูรักละกัน
กูไปด้วย
กูไม่ได้กูไม่ได้
กูไปด้วยกูไปด้วย กูไปด้วย
กูจะสิงมึงกับแอน
ทำไมกูไม่ตายอ่ะ
เอา
มึงกูบาบู บาบู บาบู มึงไม่ต้อง save นะอันเนี้ย เอาเหี้ยเกิดมาเลยสัตว์
มึงยังมีหน้าจะมาพูดอีกเหรอ ว่ามึงไม่ต้อง save นะอันเนี้ย ไอ้เหี้ย
<laughs>